ฉันได้ทำของขวัญวันเกิดให้ผู้ก่อตั้ง Dexclub ออเดอร์นี้เป็นออเดอร์ของคุณนุ่นที่มาสั่งเป็นของขวัญวันเกิดให้กับญาติ คุณนุ่นคือลูกค้าที่เคยมาสั่งงานชิ้นนี้ รอบก่อนว่ายิ่งใหญ่แล้วรอบนี้ยิ่งใหญ่กว่า พอรอบนี้เต็มไปด้วยตัวการ์ตูนจาก Dexclub คุณนุ่นบอกว่าญาติของคุณนุ่นชอบดูไอ้มดแดงมาก เพราะตอนเด็กๆเคยไปดูการ์ตูนที่บ้านคุณลุงแล้วเกิดชอบขึ้นมา
ฉันก็ปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลย
ถ้าชอบไอ้มดแดง งั้นก็ทำให้เป็นไอ้มดแดงเลยสิแม้แบบที่เอามาจะไม่ใช่ไอ้มดแดงก็เถอะพอดีเห็นว่า
ถึง พอ
bodysuit ชุดนี้มันเท่ดี
โชค
ดีมากที่คุณนุ่นซื้อไอเดียนี้ คุณนุ่นอยากให้ในงานมีตัวการ์ตูนที่เป็นภาพจำของ Dexclub ที่แวบเข้ามาในหัวเลยก็คือพวกมาสค์ไรเดอร์
ซึ่ง
อุลตร้าแมน แล้วก็กันดั้ม เราก็เลยเลือกรุ่นแรกๆมาทำเพราะคิดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่อยู่ในช่วงวัยของผู้รับ
เพราะ
แล้วก็ไปหาดูในเว็บของ Dex อีกว่ายังมีเรื่องอะไรที่เป็นลิขสิทธิ์ของ Dexclub เลยได้ลูฟี่ โคนัน จอมโจรคิด และแก๊งเคโรโลมา งานชิ้นนี้ถือว่าได้สานความฝันของแม่ค้ามาก เพราะในที่สุดก็ได้ทำกันดั้มอีกครั้ง ครั้งที่แล้วได้ทำไปขนาด เอ ห้าครั้งนี้ได้ทำตัวใหญ่กว่าเดิม
ครั้ง
สนุกสุดๆ ตอนนี้ที่ร้านหญิงเปเปอร์คราฟโปรโมชั่นลด
มี
สิบสองเปอร์เซ็นต์ โปรลดไม่รวมค่ากรอบกับค่าส่งนะ หมดเขต สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้เท่านั้น จริงๆ ตอนเลือกตัวการ์ตูนนะมันเลือกยากมากเลยนะ เพราะว่า Dex เขามีการ์ตูนเยอะมากแล้วเราก็เป็นสายอนิเมะไง
แล้ว
มันชอบไปหมดเลยเสร็จแล้วภูมิใจสุดๆแล้วเพื่อนๆชอบอนิเมะเรื่องอะไรกันบ้าง
เสร็จ แล้ว
คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะแล้วเจอกันใหม่งานหน้า
และ
บาย